สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทานข้าวเที่ยงกันนะครับ มีป่นปลาดุก หน่อไม้ต้มนะครับ แล้วก็ผักหลายอย่างนะครับ มามารับชมกันเลยครับ
กินเขาได้ผมเลย
เดี๋ยวมาแล้ว
เอาไปหรอ
มาครับมากินข้าวนำกันครับข้าวเที่ยงครับ
หาย
มันก็เห็น
ออกมาทำงาน มาแต่ทำงานครับ
โทรหาเงี้ยบ่รับสายโทรถามเพื่อน
มื้อนี้มีหยังป่น
ที่อยู่ไง
ป่นปลาป่นปลาดุกครับ กับ
โทรหาถามเพื่อน
หน่อไม้เนาะครับ
ไปถอน ถอน
กับข้าวเหนียว
เรื่องพอเอง
มันสิติดเครื่องมัน
โอ้ว่า เห็นมันเหมือนว่าที่มาทั้งหนีว่าเอา ข้างนึกว่าสนอกโตรัดอยู่ของทางดำอยู่
กับบักแข้งนะครับ
ต้องมาทางดำทางแดง รัดมาทางแดงสิ
ข้างแดงที่สะดวกเนาะ
หิวข้าวครับหิวข้าว คำแรกก่อนเด้อ
นะเจ้าหรือทางแดง
อืม
ที่ว่าไปร่างเดียว
มัน
ออกไปทางดำไป
ยังไง
กินข้าวกับทีมงานครับ
มันรับทางแดงเลย
ผู้กองกายครับ
มันมาทางแดงหน้าบอกกัน
หัวหน้าแดน
หน้าบอก ไอ้
ผู้กองกาย
ศูนย์นาน
ประดีดำเนาะ
ทางแดงไหน
อืม
ทางแดงมองมัน รถตำกันมอไซค์ตำกัน
หัวหน้าแดดครับ
โอ้
เป็นบ้านหน่อยมันมาแดงนี่บอก
ตักแล้ว
บ้านหน่อย
เป็นหน้าบักคุณ
พูดบอก
อืมเส้นนี้ทางแดงมาออกสวนยางพารา
สอนให้พูดเกี่ยวมันหน้าตา
นี่ตำบักหุ่งครับ
โมเมนเส้นโมเมนเส้นตรงหินมาจาก
ตำแบบตำแบบโบราณคือ
นี่งานที่ว่าแดงนี่ก็ได้
ตำใส่บักขาม
แดงสวนยางเป็นหน้าบักคุณ
อะไรกันได้เนี่ย
เส้นบ้านหน่อยๆนี่ ไอ้พี่
พูดก็ต้องออก
จะลาลงมือครับ
หมด
จะลงมือเดียว
บางอย่าง
บ่ได้พี่ ตัวมันสิขาซ้ายทิมมัน
พัน
เออพี่ มาพี่ ไปคลิปดู
ยังบ่เห็นหรอก
อืม
เอาหัวห่าวเปลี่ยน
พอเดียว
ฟังนี่บ่เห็นเห็น
นี่คือ
เดี๋ยวหนูไม่อยู่ เสร็จยามากคืออะไร
ว่าเส้นแดงนี่
มาพี่รถ
หน้าคุณเลย
ไอ้คุณของเพื่อนเพื่อนผม
ก็บักแข้ง
คนบ่ได้ ในบ้านเหรอมีใครอยู่
เอาคุณก็รักเป็นบ้านหน่อยทางเขา
สีใส่สีญี่ปุ่น
นั่นมันยังบ้านอยู่เลย ขับไปทางห้องเลี้ยวขวา ขามันทางซ้ายเลี้ยวซ้าย
ป่นปลาครับป่นปลา
ออก
เขาว่าเป็นหน้าคุณ เป็นแดงคุณ เป็นมอไซค์ชนกัน
สองเห็น
ยูทูบ ลง YouTube
เรารู้สึก
เจ้าติดตามช่องข่อยแล้วยัง
ผมว่าเลยแอดแล้วมันต้องจ้างแล้วเนาะ
หืม
อยากกูไลค์กูแชร์เลย
มันต้องจ้างแล้วเว้ย
มันมีหนามาเลยกูไลค์กูแชร์
เออบ่จ้างก็สิไปเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ
เข้า
อาหารเที่ยงวางเลย
คนสิหาอ้อยหาหยังกินนี่ หิวข้าว
ว่านี่สุดยอดที่งาม
คนยังไงคุณโก้บอก
บ้า
บอกครับคุณโก้
มียังครับเซ่
คุ้มไม่ได้ก็ได้
ออกไปทำงานวันสีแล้วแต่
อันนั่นเหลือหนึ่ง
ก่อนเที่ยงป่าไปบ่ายโมงครึ่งครับ
อัน นั่นเหลือห้า
บ่แล้วครับ
ยาคนบ่ได้ก็เลยขอมากินข้าวพักก่อนมื้ออื่นว่ากันไหมร้อยเว้นเพิ่นก็มีธุระอยู่
จำป่นปลา
วันข้าน
ฮะ
วันข้านวันแข็ง
บักนัดสีนาง
ดวงโจรบ่มีมือ
มันเบาเนื้อๆบ่
ได้ที่ก็ได้เลยจบเลย
คนหน้าน้องน้องง่ายนั่นบักนี่นั่นบ่ธรรมดา
โอ้ นัด ให้ผลเล่าแน่นอน
เออเบาบ้านเมียเก่าก็ว่าไปเลยไปผู้สาวเก่าคือเลย เออ
เห็นโดนหลังนี่ตามจะได้เฮือน
ครับครับ
ขึ้นเมื่อล่างค่าบ้าน
ตรงนี้
ไปก็ยังนะ
ครับลูกน้องนัด ครับลูกน้องนัด
บอก จับอยู่บนห้องสิ
ใหญ่มากสิคนห้องนี่แหละเดี๋ยวห้องไป
ฝาก
ที่ได้
ขยายมากต้องไปร่วมขึ้นก็
ฝากวันนั้นนะจับบ่เลย
มาแล้วพี่เอาไปเลยเอาไปเลย
ว่าเราขยายมากก็ต้องเอาไปร่วมขึ้นอยู่แล้ว
กินข้าวไปนำโซเรื่องงานไปนำครับ
มันจะเรื่องปืนอย่างเดียว
เสียครับ เออ ไม่กับ นั่งเจ้า
ว่าเดี๋ยวบนเดี๋ยวที่ว่ามึง ดวงดวงแข็งกว่าตำรวจ
เอ้า
เราเราดันรอดมาบอกว่า
ว่า เออเออเออ โทรหาเจ้าเนอะตัวห้องเขาด้วย
ตัวนั่งลงรถ
แซ่บบ่ตำบักหุ่ง
ล้างไหน
อืมอืม
รถมันนี่ไปซื้อที่รถหายนั่น
ตามก็เลยบักขาม
หืมตำมาครับ ตำใส่ใบบักขาม
น้ำเชียงหน้าที่แซ่บอยู่
อืม
ไม่พอนั่งโชว์เลยเจ้านั่งยังไงบ่มีผู้รถเลย
เข้ม เข้มเข้ม เข้มครับ
เจ้าไปซื้อรถมาให้ยังไง
ตำบักหุ่งใส่
เห็นจะนั่งโชว์เลยอยู่
ตำบักหุ่งใส่ใบบักขาม
นั่งยังไงไหนจะรู้
โอ้ยหมักเน่าก็มีนะ
จะรู้ว่าตามไหน บ่มีแป้งนัว
ไม่
นัว
เอามาหุงใส่ใบมะขาม
แซ่บ
บ่พุ่นเน่าแต่บ่มีผมสิว่าอยู่
หลาย
น่าคือไปแบบ
มันหลาย
ถ้ามึงบ่อยาก
อืมน้ำมีว่าอยาก
ต้องมีปูหน่อยเนาะ กับกุ้งฝอยวานจะลงนี่
มีปลา เออมันเป็นร้านนี้
พวกเราพวกขอนแก่นมันบ่เอาตัวน้อยเลยนะ เจ้าก็ปูมันแง่ธรรมดา ถามของ ไปเลยกระมังกินมาตำหูพวกพวกโอ้ย
มันจะบอกบุญลองม่วง
เดี๋ยวก็ว่า
บนว่าดำบนว่าตำใส่เราปล่อยไปข้างล่าง
มันมันบ่ได้
ป่นปลาครับป่นปลา
แต่ว่าไอ้มันตัวจะเที่ยงไปตัวนึงเขา
ครับ
อย่างจังได
เอากันแล้วว่าสิบนาทีเที่ยงมัน
คุยป่นปลากันครับ
ไปแล้ว พอหนูมาเมื่อกี้รถออกรถผู้กองลงไปก็เห็นบอกมันที่ประตูซื้อต้าน เขาไม่หรอกนะ
ไปโรงพยาบาลว่า ไปเที่ยงโรงพยาบาลเลยว่าว่าว่าอย่างนั้นเอา
เขาเขามีเตียงเนี่ยเขาเตียงคือเขากินข้าวปั๊บหมดเนี่ย เขาไปไปสองไม่ได้กินเหมือนที่หรอ ที่หรอ ก็เรื่องของเขาครับเนาะ
โอ้ย
ตักไปยังเดี๋ยวเดี๋ยวหลายหลายตักเดี๋ยวเดี๋ยว กินก็เหลือแบบ
ได้อีโมอิน
กินไปน้ำโซกันไปน้ำ ไม่ยัง
เป็นที่สอง
เอามาแล้ว
เดี๋ยว
นี่
เดี๋ยวต่อไปผมจะบอกเป็นเองนะผมจะบอกพี่เองแต่มัน
กระดูกเขากระดูกหัวปลาที่ไหน นี่แต่หัวมัน
แล้วผมเห็นมือเก่ามันเราผมเป่าลงไป
โอ้คันไปเราก็สิว่าอยู่
ตามบ้านกลาง
ท่าน
ก็เป็นบ้านกับลาต้องต้องบาลานกัน
อันนี้ยัง
เรื่องสมัย
นะ
สมัยพ่อใหญ่
มามามา
พ่อใหญ่วิทยาสารยกแล้วเรื่อง ก่อสื่อนั่น วิทยากับเอ๋ไม่ เป็นยัง เป็นยังสมบูรณ์ครับ
หิวข้าวครับเพื่อที่จะกินก่อนครับ บ่ายสองโมง
เนี่ยดูดูจัก
อาจจะมันรอซื้อ กับจำจำกับเวลาจับเป็นห่างกันสิบนาทีจากที่หน้าไปของเจ้าที่กันน้องคู่
ผมเลย
ก็มาที่
เป็นพ่อใหญ่นั่งนั่งสมบูรณ์ตักมาท่านบอก
ไม่ได้ดุน
น่าไม่ยังสมบูรณ์ตัก
เรา
สารยก
เรามาไปแล้วผม
ผมก็บันทึกย้อนมาทวงเวลาไปอยู่
มันต้องมาทวงที่ละ
ร่วง
คือก่อนมันก็ตลาดมันหมดที่เลย
เนี่ยดุนครับเรา
เวลาเลยจับไว้
ตาย
เกี่ยวอะไรเงี้ย
สารยกของหาจำนายเหรอเนาะ โอ้ย
เดี๋ยวผมเบรกเลย
งานสอบสวน
เดี๋ยวจะไปส่งเด้อผมจะผมเวลาวันไหน
เราไปหาใหม่
เจอลูกน้องเจอเจอที่งานที่ยาก ทำงานมีมันมีความที่กันเห็นได้กัน
เอ้าเห็นบ่ไม้จับไปเลี้ยงมันจับเอาเงินไปเลี้ยงมัน
แม่นครับ ไปก่อนเลย
ที่ยากเนี่ย
ก็ต้องแล้ว
คุยเรื่องงานกันครับ
บางนี้บ่ถือแต่ว่าสองคนที่เขาจับนั่นเอาย้ายจากบักนี้
สู้เรื่องงานกัน กินข้าวไปนำ
ยายเอานี่นะวะ
ก็ต้องเขาจับนี่นะ
เดี๋ยวไปโจห้องอีกนะ ลูกค้าก็
เขาจับ
แต่ผู้กองโบ้เนาะเขาไป
เขาจับอยู่ไส
ฮะ
เขาจับอยู่ไส
เข้าไปสองรอบมัน
คนท้องครับ
มันต้องจับป่ะ
เข้าไปสองรอบตัวมัน
สองรอบครับบอกผมเอามันสองรอบ
โอ้ยอะไรได้เดี๋ยวเอาคนเนาะ มีพิษ
เดี๋ยวหลังเอาเพื่อนเพื่อน เรียกว่าเบียร์มันอยู่ ระหว่างต้อง ผมมารถกับพี่ ถ่ายมอไซค์มันหงายป้านนะ <laughs> ตาย
ปักลิ้นไหมครับ
แต่สมัยกวางโบรอบหลังก็ได้นี่แต่ที่ออกตัวนอกปานเนี่ย แต่กวางโบยังอยู่ มือเขาแห้งถีบออกถีบออกยึดแน่น้อยนึงกับถีบออกมา
บอกไปแล้ว
เขาเดี๋ยวมั่วเข้าไปว่าพวกวันอยู่ นี่บอกแซงนี่สิ เขาออกมาก่อน เขาเดินเขาไปอยู่บ่
อ่าศาลจำก็ออกเขาแล้ว
ต้องเอาไปแล้วพี่เนาะ เพราะว่าเพิ่งเข้าไปนะพวกนี้
แจ้งคนกัน เพื่อนปฏิเสธอยู่กัน
บ่มีแล้วที่มันปกครองครับ ยับมันนั่งเขาหน้า
เข้ากล้องหลังยังไรปะ
เหลืออะไรอยู่ มันนั่งเขาหน้าไกลแต่มันเอายาเล็บไปในคอน่ะข้างมัน
อืมแฟนมันตกเกิดอยู่แล้ว
อ๋อมันก็ยามันเหรอเพื่อน
บอกไอ้บอกปฏิทักษ์ ปฏิทักษ์คุณฉันบอกป้าคงเดิมเด็กมันเป็น
ว่าจริงเขาเที่ยงกินข้าวบ่ายครับเกือบบ่ายสองโมง
สูงกลาง โลกของเงา งามหลาย
งานก็เป็นอย่างนี้ครับบ่ค่อยเป็นเวลาดอก
กรับคือมันกรับมัน รับเป็นพวกเงิน อาจจะไง มันเป็นจังหวะมัน
ที่ว่ายามันตอนนี้เป็นยาแก้ข้อ เลือดเลือดออกสีเหลือง ยาแก้มันขาย เป็นยาแก้ข้อ น้องที่ น้องที่ว่าที่ แก้ข้อที่ยามัน ก้อยนึงนี่ที่หาเม็ดนี่แหละมันขาย มันเม็ดออก แสบ
แม้กับโควิด เวลา ติดโควิดกับคันเซอร์ ของเคย เปิด แกเรียกมือ ปอกเด้ง สองเมืองคนแล้ว
อยากได้บวย
สองคนปกกัน หนึ่งแสนกว่าบาทเอามาเลี้ยงพี่น้อง เลี้ยงอย่างเดียว โอ้ยอมยอม
เห็น เห็น ว่าแกเงี้ยนี่มัดก็เงี้ยแก เงี้ยนี่มัดแกคนละชุด เงี้ยได้กินก็นี่มัดนี่มัดหลังใหม่ โอ้ยได้เงี้ยเหลืองไปมัน
ต้องการน้ำเนี่ยแก้วนึง
กำลังไล่กำลังไล่ น้ำให้เพิ่นนะ ที่เขาแซ่บตัวไล่ไปน้ำกินไปน้ำ ให้สูตรไปด้วย
กินข้าวกับทีมงานครับ
ให้อีกแล้ว โอ้มันเก็บมาเนี่ย
ยกตัวเราซุ่ม
มันกิน มันต้องกระมัง
กินแล้วแล้วออกไปเฮ็ดงานต่อครับ เป็นจังได
พักนะ ไม่งั้นหรอกมันก็ดีแล้วครับ
อ๋อ มื้ออื่นออกไปเฮ็ดงานครับ มื้อนี้เฮ็ดเต็มที่แล้ว
ไม่หามัน
ใส่แหน่บ่ได้แหน่เป็นเรื่องปกติครับเฮ็ดงาน
แต่พอยาได้นั่นมันแม่นดีได้นั่น ย้อนย้อน พวกยา เดี๋ยว
ยิบเข่าก็งามๆครับ <laughs> ยิบเข่างามครับ
ล่างเดี๋ยวเดี๋ยวมันยาพอยา อย่าเข้าใจผิด ว่าเขาสิมา
เริ่มเห็นผักเม็ก บ่เห็นผักเม็กอยู่ไกลโพด นี่ครับผักเม็ก กินกับแจ่วกินกับป่น มาเด้อกินข้าวนำกันครับ ลืมเอิ้นครับ ป่นปลาดุกนาครับป่นปลาดุกนาเหลือเท่านี้นะครับ เหลือประมาณนี้ จ้ำกับแจ่ว จ้ำยิงกับผักครับ ถ้ากันหิวข้าวกินกันโจเจียโจเจียเราไปแล้ว
เป็นอะไรเนี่ยวะ
เรียบร้อยแล้วครับ <coughs> เรียบร้อยนะครับ กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับมื้อนี้ป่น ฝากกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับกด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ